สวัสดีครับ พบกับผมครูเด่นหาเลิศนะครับ ในนามของสมาคมศิลปะเพื่อเยาวชนนะครับ คลิปนี้จะเป็นการเรียนการสอนหุ่นละครเล็กเบื้องต้นนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้น ที่เราจะได้เรียนการเชิดหุ่น เราจะทำพิธีการไหว้ครูก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวเอง และนั่งสมาธิ เพื่อให้บารมีกับครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้วิชาของเรามานะครับ เริ่มต้นอันดับแรกด้วยการนั่งสมาธิครับ ให้เด็กๆนำขาซ้ายทับขาขวา ขาขวาทับขาซ้ายนะครับ หรือการนั่งขัดสมาธิมือซ้ายทับมือขวานะครับ ตัวตรง หลับตาครับ กำหนดลมหายใจเข้าออกครับ การกำหนดลมหายใจเข้าออกจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการแสดง หากเราเร่งการกำหนดลมหายใจแล้วจะทำให้เราเหนื่อยเร็ว แต่ถ้าเรากำหนดลมหายใจให้พอดีจะทำให้เราทำการแสดงได้อย่างต่อเนื่องครับ ครับเมื่อนั่งสมาธิผ่านไปแล้ว10 นาทีนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการสวดไหว้ครูครับ ด้วยการกลับมานั่งพับเพียบ ลงมือครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง
อิมัง
อัคคีพาหุง
อัคคีพาหุง
บุพผัง
บุพผัง
อหังวันทา
อหังวันทา
ครูอาจาริยัง
ครูอาจาริยัง
สัพพะสายัง
สัพพะสายัง
วินาศสันติ
วินาศสันติ
สิทธิกาละ
สิทธิการะ
อปรปชา
อปรปชา
อิมัสสมิง
อิมัสสมิง
ภวันตุเม
ภวันตุเม
หริโอม
หริโอม
สีคณะ
สีคณะ
ปัตเยนะมะ
ปัตเยนะมะ
โอมคณะบดี
โอมคณบดี
เทวาเสวา
เทวาเสวา
พิคเนศวรอาจาริยัง
พิคเนศวรอาจาริยัง
ทีคายะ
ทีคายะ
สุขายะจะ
สุขายะจะ
เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะทำการแผ่เมตตานะครับ สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อเวลาโหนตุ
อเวลาโหนตุ
อนิคาโหนตุ
อนิคาโหนตุ
อัพยาปชาโหนตุ
อัพยาปชาโหนตุ
สุขีอัตนังปริหารันตุ
สุขีอัตนังปริหารันตุ
ครับผม เมื่อกี้เราได้ทราบองค์ประกอบของหุ่นไปเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการฝึกคนนะครับ ฝึกคนเชิดเพื่อ ให้ทั้ง3คนทำท่าอย่างพร้อมเพรียงกันแล้วถ่ายทอดอารมณ์สู่หุ่นหนึ่งตัวนะครับ วิธีการฝึกขั้นแรกนะครับ การฝึกก้าวเท้า4ทิศครับ โดยเริ่มจากการก้าวเท้าไปข้างหน้า ข้างหลัง ซ้าย และขวาครับ นี่คือ1เซตนะครับผู้ฝึกจะต้องฝึกประมาณ100เซตนะครับครับผมอีกเที่ยวครับข้างหน้าครับ หลังครับ ซ้ายครับ ขวาครับ อันนี้นับ1เซตนะครับผู้ฝึกต้องฝึกประมาณ100เซตนะครับการฝึกที่นี้ฝึกเพื่อฝึก ให้รู้จังหวะของคนรอบข้างเพราะหุ่นหนึ่งตัวเชิด3คนนะครับเราจะได้รู้จังหวะของคนรอบข้างว่าจังหวะขาเขาไปอย่างไรเพื่อจะได้เวลาเชิดหุ่นเราจะได้ไม่ต้องเหยียบเท้ากันนะครับและฝึกน้ำหนักฝึกเหลี่ยมของตัวเองให้อยู่กับที่ครับให้แข็งแรงและมั่นคงครับผม ครับหลังจากเก็บก้าววางไปแล้วเมื่อกี้100ครั้งนะครับหรือ100เซตต่อไปจะเป็นการเก็บก้าววางครับ เก็บครับ ก้าววางด้านซ้ายครับ เก็บครับ ก้าววางด้านขวาครับ เช่นกันนะครับการเก็บก้าววางนี้ก็คือการฝึกเพื่อเอื้อให้กับ2คนที่เชิดอยู่กับเรานะครับ ซ้ำอีกทีครับเก็บครับ ก้าววางด้านซ้ายครับ เก็บครับ ก้าววางด้านขวาครับ ทำเช่นนี้ นี่เรียก1เซตนะครับเด็กๆก็ทำประมาณ100เซตนะครับต่อ1ครั้งนะครับถ้า100เซตแล้วยังไม่คล่องหรือยังไม่เข้าใจให้ทำเพิ่มอีก100เซตครับผม ครับผมแล้วคลิปต่อไปเราเจอกันนะครับคลิปนี้กราบขอบคุณครับ สร้างจากจินตนาการงานมนุษย์ ศิลป์เส้นสุดดุจเทวามารังสรรค์ ทอฝีมือคือปราชญ์วิลาศอนันต์ สอโพธิจะมาปันศาสตร์เส้นชัย
สวัสดีค่ะ ช่วง สร้างศิลป์ทอ โดย ส.โพธิ
คุณครูโครกครับคุณครูโครกครับ พอแนะนำให้ผมฟังได้บ้างไหมครับว่าปรัชญาของการทำงานศิลปะนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับ สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งครับผมครูโค้กจิตรกร สถาพรโพธินะครับ อาชีพ นักวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับผม ตอนนี้ก็ได้รับมอบหมายให้มา อธิบายคอนเซ็ปต์งานคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่อง ปรัชญาในการทำงานนะครับผม ในปรัชญาในการทำงานของผมที่ยึดหลักมาตลอดนะครับคือ เสียน ศาสตร์ ศิลป์นะครับ เสียนที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงความคิดนะครับเนี่ยสมองความคิดของเรานะครับซึ่งหมายถึงความตรึกตรอง แยกแยะเหตุผล ความดีความงามต่างๆที่อยู่ในส่วนของความคิดนะครับ 2. ศาสตร์นะครับ ในที่นี้ผมก็พูดถึงศาสตร์ของหุ่นละครเล็กนะครับที่ เรากำลังทำเรากำลังจะแสดงอยู่นะครับ น้องๆต้องรู้ว่า ศาสตร์ของ หุ่นละครเล็กเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างความรู้ต่างๆด้านประวัติศาสตร์ศิลป์ ด้านที่มา รากเหง้าของหุ่นละครเล็กเป็นเช่นไรตั้งแต่ยุคสมัยไหน การสร้างการประกอบตัวการดีไซน์ต่างๆนะครับที่ก่อเป็นรูปขึ้นมาและประวัติของนักแสดงต่างๆมีคณะอะไรบ้างเนี่ยน้องๆต้องศึกษาให้มีความรู้นะครับพอได้สองส่วนทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ย น้องจะเข้าสู่กระบวนการเทคนิคทางศิลปะ ก็คือข้อสุดท้ายคือศิลปะ เราต้องฝึกฝน เราต้องคิดเรื่องคิดท่าทาง สร้างองค์ประกอบของการแสดงขึ้นมาให้สมบูรณ์นำเสนอต่อ สาธารณะต่อผู้ชม ให้มีความชื่นชมยินดีต่อการแสดงของเราครับผม
ค่ะ น้องๆทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าหลักการและปรัชญาของการทำงานศิลปะคืออะไร สามารถนำไปปรับใช้กับตัวเองได้นะคะ วันนี้คงต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ บ๊ายบาย